ไปจังไหนมาจังไหนเดี๋ยวนี้คนกันมากหน้าหลายตามีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เสียผู้ขาวหลายคนแท้
เดี๋ยว มื้อนี้มาคำมาคูดมาได้ลูกไผ่เป็นพี่น้องกันพี่แล้วมื้อนี้น่ะ มื้อสันวันดีได้มื้อนี้น่ะ
โอ้ เอาสั้นวะ
เอาสั้นแล้ว
คนนั้นมาเป็นพ่อเป็นแม่ตัว
มาแล้วมาเป็นลูกเป็นเต้านี่แล้ว
แต่ว่าอนาคตต้องเป็นพ่อเป็นแม่เด้
เป็นแน่นอนล่ะครับมื้ออื่นมื้อนี่เป็นโลดล่ะ
โอ้เอาขึ้นมาเป็นตะมันถึงเขาไปนั่งฟังนั่นซะเปลี่ยน
มันตัว
โอ้สิมาเป็นลูกเป็นเต้าว่าท่านพ่อ สิมาเป็นเขยเงี้ยนี่
มาเป็นเคยเฮิรนนี่ตัวครับ
หลังเดินหลังแง่กระดอกกระเดียคือว่าไปท่านบอกว่า
มักได้นี่
โอ้มักนี่สิ
มักน้ำกินมักดินอยู่นี่
โอ
มักห้ลาย
หันมาแล้วสิมาเฮ็ดหยังให้แน่ท่านบอกว่าบ้านหลังนี้ยังสิหลังไงขึ้น
โอ้ยมาคำมาคุ้น มาคำมาคุ้นสักให้พระกุ้มซุ่มเย็นอยู่ดีมีแห้งน้ำกันนี่แหละครับเป็นพี่เป็นน้องลูกหลานนี่แหละ
โอ้ท่านบอก
ครับ
โอ้ยผู้ขาเห็นเก็บพวกลิงเนี่ยว่าสิเว้าไทยก็ได้ไทยบ้านเฮาตัวกัน
โอ้ในบ้านเฮา
โอ้ย
ในบ้านเฮา
โอ้ ใจกันอย่าให้มันเตี้ยคนนี้ความหมายฮะ
โอ้ยจากหนึ่งต้องเป็นสองแท้ๆครับ
สาธุเป็นเรื่องบุญได้กับไฟคันว่าสิมาสร้างมาแปลงคันว่าสิมาตุ้มมาห่มพ่อแม่ได้เพิ่งฟ้าอาศัยกะ
โอ้ยเจ้าได้ครับ
บ่ได้ว่ากันแล้วเนาะ
ครับครับ
มีแต่แนวดีๆมา
แนวดีๆทั้งหมด
ผู้นำกับมาดีๆ
มาดี
แต่ว่าหันห้างยืมเงินจะคิดดอกแพงเหรอ
ๆละบาทละบาท
มีแต่ตัวเนาะตามประเภทนี้เฮาเนาะ
ครับผมครับผม
เอา ตั้งแต่ตามประเภทนี้ใส่ละผู้ใดเจ้าบ่าวอ่ะ
นี่แหละครับ
โอ้ยจีว่าเดียวสามคนเลยที่สุด
โอ้ยบอเอาผู้เดียวครับเอาผู้เดียว
แต่ว่ารองเท้าคู่นี่6,000นั่นรับผิดชอบด้วยมูเจ้า
ถอดถุงเท้าความได้ปูเอ้ย
หนูถอดเลยไม่เป็นไร
ถอดถุงเท้าความได้
ไม่เป็นไรรูปเอาเฉยๆ
แสดงตามบทบาทของ
ไม่ต้องเช็ดเอา เอาพรมก็ได้ พรมเอาไหมลูก
ไม่เป็นไรสิสาใจตัวเอาลวด
ยืนเทียงเทียงทั้งหินนะนะ
เมื่อยหนาเบิ่งทั้งหนาบลาประตู
ยังได้เห็นบ่เทียง
ประตูทองอันนี้ประตูทองอ่ะ
ประตูหน้าต่าง เดี๋ยวจะเข้าทำอะไร
ยืนอยู่กลางๆ
นะครับทำอะไรให้มันยากๆไว้
อย่าปล่อยง่ายนะลูกยากๆไว้ลูก
ยากๆไว้ มีอีกบ่ครับจะมาเรื่องของกันอีกครับ กันอีก ทำอะไร
เจ้าบ่าวว่าซ้ำนี่บอกเจ้าบ่าวว่า
อันนี้ประตูอะไรครับพี่จะได้ผ่าน
อันนี้ประตูเงินครับ ประตูทองไปแล้วเรียบร้อยเป็นประตูเงินเป็นเพื่อนๆนะครับเป็นเพื่อนๆ1 2 3แปลว่า3พนัน ไปครับเจ้าบ่าว น้ำหนักลดเลยมาเนี่ยนะครับน้ำหนักปกติเจ้าบ่าว75กิโลกรัมนะครับบวกกับซองเงินอีก20กิโลกรัมเริ่มจะหายไปแล้วนะครับเริ่มจะหายไปเรื่อยๆนะโอ้โหประตูนี้ยากจริงๆครับ ผมไม่เคยเห็นประตูไหนยากขนาดนี้ ประตูหน้า
อันนี้ประตูอะไรครับ โอ้อันนั้นประตูเพื่อนอันนี้ประตูทอง
อ้าวนะครับเจรจาอีกเจรจาอีกดูประตูนี้สิครับ เจ้าบ่าวน้ำหนักลดไปอีกแล้ว5กิโลครับ ผ่านมาอีกหนึ่งประตูประตูสุดท้าย
ประตูอะไร
ประตูท้ายสุด
อันนี้ประตูอะไร ประตูห้อง
ถือประตูห้องคนนะ
มีประตูห้องด้วย
นะครับ เอาละประตูห้องหัวใจนั่งน้ำเลยครับเจ้าบ่าว ทันบ่น้ำที่ผ่านบ่ได้เด้น้ำหนักจาก70กิโลกรัมเหลือ65กิโลกรัมแล้วครับตอนนี้
หนักแล้วทรงละ2,500บอก
มีการรวมกระเป๋าเจ้าบ่าวบ้างครับ
เอาไว้กันไว้เพื่อนว่าเอาไว้กัน
เอากันไว้กันไว้ผ่านไม่ผ่าน
ผ่านได้ไหม
บ่ท่านเปิด บ้านนะครับต่อไปเพื่อความสวยงามนะครับขอเชิญอยู่ในขั้นต่างๆนะครับ ของบ้านหลังสวยงามแห่งนี้นะครับนำโดยคุณพ่อปรางนะครับ ที่สวยงามวันนี้นะครับในชุดของผู้ไทยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นเจ้าบ่าวขึ้นในส่วนของนะครับ ให้คุณยายจูงแขนนะครับค่อยๆขึ้นนะครับคุณยายครับ น้องนฤมลกับน้องเอกพลนะครับ ผมเหงื่อตกแทนท่านประธานครับต้องมานับเงิน1 ล้าน
รับเลยทีเดียวเอาเจ้าสาวมาสิ ได้สินสอดแล้วเจ้าสาว
ได้สินสอดครบแล้วนะครับสินสอดวันนี้นะครับรวมมูลค่านะครับ1 ล้านบาท เจ้าบ่าวนี่บอกง่ายเนาะนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวนะครับมอบแหวนนะครับมอบแหวนนะครับให้กับลูกชายนะครับให้กับลูกชายนะครับเพื่อที่จะได้สวมต่อไปให้กับว่าที่ลูกสาวของเรานะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ยืนมอบไปให้กับลูกชายนะครับให้กับลูกชายนะครับในส่วนนี้นะครับแหวนก่อนนะครับ นี่แหวน เอายืนเลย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 ช่างภาพไม่เห็นช่างภาพบอกนะครับเอาสวยๆนะครับ ช้าๆนะครับ ช้าๆครับหันออกด้านข้างหน้าด้วยนะครับหันออกด้านหน้าด้วยนะครับภาพจะได้สวยงาม นะครับระยะแพรวๆสวยงามมากครับเอาปรบมือครับนะครับแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวด้วยนะครับ
เราเคยดูละครพอสวมเสร็จก็จุมพิษเบาๆที่มือ
โอ้โหท่านประธานบอกว่าให้จุมพิษหน่อยนะที่มือที่มือที่มือ ที่มือเจ้าบ่าวเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อกี้มุ่งไปที่หน้าเลยนะโอ้โหนะ
ตากล้องบอกว่าสื่อของเราบอกว่าไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหมช้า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 ๆนะครับช้าช้า
สื่อบอก ตามองเจ้าสาวสิลูกอย่ามองแหวนลูก
นะครับตาม นะครับเหมือนกับจะสูบเลือดกันเลยเนาะ นะเจ้าบ่าวแม่ใจร้อนใจร้อนนะครับขอบคุณครับเชิญนั่งครับทีนี้เป็นหน้าที่ของ
ทีนี้เป็นเจ้าสาวนะคะ
คุณแม่เจ้าสาวครับเชิญครับ
ช่างภาพคุณไปอยู่ข้างหลังสื่อเลยไม่ได้ต้องไปอยู่ข้างๆ
ครับดึงออกเลยนะลูกดึงออกแล้ววางตลับไว้ลูกวางตลับไว้ครับนะครับเจ้าสาวก็จะมอบแหวนแทนใจของตัวเองนะครับ
ได้กับพ่อพามค่ะ
ครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ
อย่าไปก้มดูแหวนก็
ดูแหวนนะครับดูแหวนสบตา
โอ้ แสดงว่ามาน้ำกันเนาะป้าภาพเนาะ
นะครับ นี่แหละ
มองตานะลูกไม่ต้องมองแหวน
นะครับ เห็นไหมนี่ความสดใสของเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะครับเอาปรบมือครับปรบมือหน่อย
เจ้าสาวเจ้าสาวไหว้เจ้าบ่าวนิดนึงนะ